วันที่สองแล้ว แบบฝึกหัดนี้ทรงพลังมาก ขอให้ท่านฟังบทภาวนาให้จบ ด้วยจิตใจที่เบาสบาย และภายใต้พื้นที่อันเงียบสงบสันติสุข และศักดิ์สิทธิ์ของท่าน หลังจากที่ท่านเขียนรายชื่อของคนในครอบครัว คนที่ท่านรู้จัก หรือคนในสังคม ใครก็ได้ และจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่ท่านนึกออก โดยขอให้บุคคลนั้นคือคนที่ท่านคิดว่าเขาประสบความสำเร็จ ด้านใดก็ได้ เขาสามารถทำในสิ่งที่เขาตั้งใจ หรือตั้งเป้าหมายไว้ได้ และก็มีความสุขด้วย ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับวันนี้คือ เราทุกคนล้วนล้มได้ หรือแย่มาก่อน แต่เขาเหล่านั้นลุกขึ้นมาได้อย่างไร และเพราะอะไร หรือแม้ถ้าไม่เคยแย่ ไม่เคยล้ม อะไรถึงทำให้เขาสำเร็จได้ การเรียนรู้จากความผิดพลาด เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้เราเติบโตขึ้นได้เสมอ แล้วทำไม ถึงจะไม่เป็นเรา อย่างที่บอกแล้ว เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด ขอให้แน่ใจว่าท่านได้เตรียมพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ และเบาสบาย สำหรับการทำแบบฝึกหัดนี้ อย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้พลังงานอันแสนมีคุณค่าที่เกิดขึ้นได้ไหลเวียนอยู่ในตัวท่านอย่างทรงพลัง นอกจากนี้ ความตั้งใจของท่าน ความปรารถนาอันแท้จริงจากหัวใจของท่าน อันแสนจะปลอดโปร่งและเบาสบายนั้นยังจะเป็นตัวหนุนนำให้พลังงานภายในตัวเราตื่นขึ้น จนก่อให้เกิดความงดงามได้อย่างง่ายดาย เมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมกลับมาแบ่งปัน ความสุข ความรู้สึก หรือสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในตัวท่าน ให้เพื่อนๆในนี้ได้รับรู้บ้าง เพราะเขาอาจจะรู้สึกอย่างเดียวกับตัวท่าน โพสต์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลย ท้ายที่สุดนี้ขอพลังอันเต็มเปี่ยมอยู่กับพวกเราทุกๆคน เพื่อยกระดับการฝึกของท่านในทุกๆวัน พิมพ์ก่อนเวลา ก่อนกดส่งการบ้าน และยอดเก็บเหรียญสู่ความอุดมสมบูรณ์ วันนี้ต่อท้ายการบ้าน ตัวอย่างเช่น เย้ วันนี้ส่งการบ้าน ตีห้าห้าสิบแปดนาทีได้ห้าเหรียญ อ่านจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ใต้โน้ตนี้ด้วย สวัสดีค่ะ